ตลาดสี่มุมเมืองอาณาจักรค้าส่งปลีกผลไม้ใกล้กรุงเทพมหานคร จัดงานสุดยิ่งใหญ่แห่งปี ทุเรียน Expo สี่มุมเมือง สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ พบกับกิจกรรมมากมายและโปรนาทีทอง จำหน่ายทุเรียนเริ่มต้นพูนละ ห้า บาท และทุเรียนลูกละ เก้าสิบเก้า บาท
ก็เป็นการเชิดชูผลไม้ของประเทศไทยนะครับ โดยทางตลาดสี่มุมเมือง โดยผู้บริหารตลาดได้จัดงาน Expo ทุเรียน สองพันยี่สิบสี่ ณ ตลาดสี่มุมเมืองนะครับ เป็นการรวมตัวของ เอ่อพี่น้องผู้ประกอบการต่างๆกว่า สองร้อย ล้านนะครับ ซึ่งวันหนึ่งมี เอ่อทุเรียนเข้ามาในตลาดเนี่ยประมาณเกือบ สองร้อย ตันทีเดียวนะครับ ซึ่งการจัดงานในวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมตลอด หก วันนะครับ เป็นการที่จะส่งเสริมการขายโดยผู้บริหารตลาดนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับ นอกจากมาจับจ่ายซื้อของในตลาดแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบหนึ่งนะครับ มาเดินดูตลาด มาซื้อทุเรียนนะครับ ในช่วงที่ทุเรียนกำลังออกนะครับ มีหลากหลายพันธุ์ทีเดียวนะครับ ที่จำหน่ายในตลาดสี่มุมเมืองแห่งนี้ครับ
ตลาดทุเรียนสี่มุมเมืองเปิดให้บริการทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใหม่ สะอาด ไม่ร้อน หาสินค้าง่าย มีที่จอดรถมากกว่า สี่พัน คัน เดินทางง่ายสะดวกด้วย สอง เส้นทาง คือถนนพหลโยธิน ห่างจากสนามบินดอนเมืองเพียง สิบ นาที และสะพานสี่มุมเมือง เชื่อมต่อจากถนนกำแพงเพชร หก โลคอลโรด ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง มาร่วมช็อปร่วมชิมทุเรียนในงานนี้กันนะคะ